อืม
ไม่ ไม่
ดีน่าไม่กินใส่แก้วเหรอ นม
ไม่
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่กินใส่แก้ว นี่ไงนมใส่แก้วนี่ไง
ไม่ใช่แก้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา ไม่ใช่ตัว
จะกินนมใส่ขวด
ค่ะ
งั้นดีน่าต้องรอก่อนนะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อืม ไม่
ใส่แก้วหรือใส่ขวด
ช่วย
อยากกินใส่ขวด
อ่ะ
เนี่ย เนี่ยใส่แก้วเอาหลอดดูด
ดูด
เออดูด
พอจับไหมนะ มา
มันแตกต่างกันตรงไหนกับที่พ่อทำเนี่ย เออ
ของแม่ทำมันมีหลอด
อ๋อดีน่าชอบแบบใส่หลอดใช่ไหม อ๋อ เอาหลอดดูด เออดีน่าอยาก
พ่อดินไหม
ไม่ค่ะดีน่ากินเถอะดีน่าโตแล้วใช่ไหม ไม่ต้องกินใส่ขวดแล้ว
ปวด
ไม่เอาโตแล้ว
อะไรนี่นะบอกอย่ากินนมใส่ขวดนี
เออ่ ของแม่
อ่า
นี่ไงแม่ใส่ขวดให้แล้ว เห็นเปล่าโอ้โห เนาะ แม่ฉลาดเนาะ เออแม่ฉลาด แล้วก็พอแล้วไม่ต้องกินแล้วใช่ไหมนอนแล้วใช่ไหมเออกินแค่นี้พอเนาะ
นี่
โอ้
มันจะได้ไม่จิ้มปาก
เอาหลอดไหนเอาเล็กกัน
อ่า
<laughs> เดี๋ยวดีน่าต้องแปรงฟันด้วยนะรู้ปะ เดี๋ยวไปแปรงฟันกันเนาะ อืมต้องแปรงฟัน
อร่อยไหม
อะไรกันอะไรกัน
อร่อยจัง เล่นอะไร
ในเรื่องนี้
เล่นเกมเหรอเกมเลโก้ โอ้ โอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ต้องใส่ไงต้อง ใช่ไหม
เย้
เย้ เก่งมาก สีอะไรอะมันเกียสีส้ม โอ้ไข่ ว้าว
เย้
อะไรอะ
ไทย
อันนี้สีอะไรเนี่ย สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองเก่งมาก
เย้
เย้
ทำไม
เอาใหม่เอาใหม่มีอีกโอ้รถไฟปูนปูน นี่น่าเก่งจังเลย โอ้โอระวัง
ตะวันชัว
โอ้ไม่
ทำไม
โอ้มีสีอะไรมั่งอ่ะ
สีเขียว
เก่งมากสีเขียว และนี่สีอะไรอันนี้
สีแดง
สีแดงเก่งมากค่ะ